ท่านประธานครับวันนี้ได้รับมอบหมายเป็นผู้อภิปรายลำดับสุดท้ายของเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชน ก็ต้องเริ่มต้นด้วยคำสารภาพครับว่าในฐานะสสสมัยแรก ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะต้องผ่านการโหวตนายก4ครั้งการเปลี่ยนรัฐบาล2ครั้งและครั้งนี้ก็เป็นการอภิปรายคำแถลงนโยบายเป็นครั้งที่3ในรอบ2กว่าปี แต่เราก็จำเป็นต้องทำความเข้าใจครับ ว่าการอภิปรายคำแถลงนโยบายในรอบนี้ไม่เหมือนกับ2รอบก่อนครับ เพราะเราไม่ได้คาดหวังให้รัฐบาลชุดนี้ทำงานครบวาระ แต่เป็นรัฐบาลที่ผมขอเรียกว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจเฉพาะลักษณะ เฉพาะการแน่นอนครับเป็นรัฐบาลที่สภาจะอนุญาตให้ทำงานได้ไม่เกิน4เดือน เฉพาะกิจก็คือมีภารกิจหลักในการเข้ามายุบสภาและปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นรัฐบาลเฉพาะลักษณะครับที่ถูกคาดหวังให้ต้องคงสถานะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย จะผ่านกฎหมายอะไรก็ผ่านไม่ได้ถ้าพวกผมพรรคฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย จะออกนอกลู่นอกทางพวกผมฝ่ายค้านก็สามารถล้มได้ ตลอด2วันที่ผ่านมาครับผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนนั้นได้พูดไปเกือบจะครบถ้วนแล้ว ว่าเราเห็นว่ารัฐบาลนี้ควรจะทำนโยบายอะไรบ้างเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับพี่น้องประชาชนในระยะเวลาสั้นๆ4เดือนข้างหน้านี้ แต่ขอสรุปออกเป็น3สงครามครับที่ท่านต้องแก้ด่วน สงครามที่1ครับคือสงครามเศรษฐกิจที่ท่านจำเป็นจะต้องกระตุ้นให้ประชาชนนั้นมีกินมีใช้ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซามาหลายปี เราไม่ติดขัดครับที่ท่านจะเดินหน้านโยบาย คนละครึ่ง plus แต่อยากให้ท่าน plus อีกอย่างหนึ่งครับคือเงื่อนไข ในการทำให้การบริโภคนั้นเพิ่มขึ้นจริงๆครับไม่ใช่แค่เป็นการ ย้ายยอดขายจากร้านค้านอกโครงการมาสู่ร้านค้าในโครงการ สงครามที่2ครับคือสงครามการค้าระหว่างประเทศทำยังไงให้รัฐบาลนั้นช่วยพยุงให้ผู้ประกอบการไทยนั้นลืมตาอ้าปากได้ภายใต้ระเบียบเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอน คิดว่ามี2เรื่องสำคัญครับที่ต้องทำอย่างที่1ก็คือปัญหาสินค้าสวมสิทธิ์ซึ่งอยากจะขออนุญาตแนะนำท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ ให้ใช้จุดแข็งของท่านในฐานะคนนอกพยายามจะฟังข้อมูลอย่างรอบด้านไม่ใช่จากเพราะราชการเพียงอย่างเดียวแต่ฟังข้อมูลที่แท้จริงจากภาคเอกชนถึงสภาพปัญหาด้วย ส่วนอย่างที่2ครับคือเรื่องของการ วางแผนมาตรการในการป้องกันการพุ่มตลาด ที่ผู้ประกอบการในทุกอุตสาหกรรมนั้นเข้าถึงได้ไม่ใช่แค่บางอุตสาหกรรมเหมือนที่เป็นอยู่ถ้าทำแบบนี้ท่านจะสามารถช่วยผู้ประกอบการให้ไม่เจอสภาวะที่ว่ามองไปทางหนึ่งก็เจอภาษีอัตราสูงจากสหรัฐมองไปอีกทางหนึ่งก็เจอสินค้าราคาถูกทะลักเข้ามาจากจีน ส่วนสงครามที่3ครับท่านประธานคือสงครามเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งผมเห็นว่าภารกิจหลักของรัฐบาลการเร่งคืนความปกติที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการทลาย เรื่องของกระเป๋าสตางค์และความชอบธรรมในเวทีโลกของผู้นำกัมพูชาซึ่งขั้นต่ำที่รัฐบาลทำได้ก็คือการเร่งทลายธุรกิจสีเทาที่อาจจะหล่อเลี้ยงเครือข่ายดังกล่าว แต่ท่านประธานครับในเมื่อรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลอายุสั้น ผมต้องเรียนตามตรงครับว่าสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุด ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนั้นจะ ไม่ทำอะไรที่ควรทำ แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดครับคือรัฐบาลจะไปทำอะไรที่ไม่ควรทำ เพราะหากรัฐบาลไปทำอะไรที่ไม่ควรทำ สร้างความเสียหายที่แม้กระทั่งรัฐบาลถัดไปเข้ามาก็แก้ไขไม่ได้ เราจะเจอสภาวะที่ว่า รัฐบาลนั้นอยู่สั้น แต่ความเสียหายอยู่ยาวครับท่านประธาน จากการรวบรวมข้อมูลตลอด2วันที่ผ่านมาและคำชี้แจงของคณะรัฐมนตรี ถ้าเราไม่ต้องการให้เจอปรากฏการณ์ที่รัฐบาลอยู่สั้นแต่ความเสียหายอยู่ยาว ผมคิดว่านโยบายและการกระทำของรัฐบาลจะต้องไม่ทำ3อย่างครับ คือไม่ขายของ ไม่ขายฝัน และไม่ขายสมบัติของชาติครับ มาประการแรกครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยงนโยบายขายของครับนั่นคือนโยบายที่เน้นหาเสียงเลือกตั้ง มากกว่าเน้นทางหาทางออกให้กับประเทศเป็นนโยบายที่มุ่งเป้าในการสร้างคะแนนนิยมให้กับรัฐบาลชุดนี้แต่ไปสร้างภาระ ข้อจำกัดให้กับรัฐบาลชุดถัดไป ผมยกสั้นๆ2ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่1ครับคือชุดนโยบายลดค่าครองชีพครับ เปิดคำแถลงนโยบายฉบับนี้ดูเราจะเห็นหลายข้อความครับที่เป็นการลดแลกแจกแถมแต่ยังขาดรายละเอียดอยู่ครับว่าจะทำอย่างไรให้สามารถลดค่าครองชีพได้จริงๆโดยไม่ใช่เป็นเพียงการเอางบประมาณภาษีของประชาชนในอนาคตมาทำโปรโมชั่นก่อนเลือกตั้ง ผมไม่รู้ครับว่ารัฐบาลนั้นตกลงแล้วจะเปลี่ยนนโยบาย20 บาทตลอดสายไปเป็น40 บาทตลอดวันหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับค่าโดยสาร แต่เราก็ต้องรู้ดีครับ ว่าตราบใดที่เราไม่สามารถผลักดันพรบตั๋วร่วมให้ผ่านวุฒิสภาออกมาได้ตราบใดที่นิยามเรื่องค่าโดยสารร่วมยังไม่ชัดเจนและไม่มีกลไกให้รัฐบาลนั้นไปเจรจากับเอกชนให้ลดค่าแรกเข้าที่ซ้ำซ้อน ท้ายสุดแล้วท่านก็จะลดค่าโดยสารใน4 เดือนนี้ได้ต่อเมื่อเอาเงินภาษีประชาชนในอนาคตมาโปะ เช่นเดียวกันครับในส่วนของค่าไฟครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าใน4 เดือนข้างหน้านี้ท่านจะประกาศโปรโมชั่นลดค่าไฟอยู่ที่กี่บาท แต่ตราบใดที่ท่านนายกนั้นยังคงเดินรอยตามอดีตท่านนายก ไปตีกอล์ฟ กับนายทุนพลังงานแต่ไม่พยายามเจรจากับกลุ่มนายทุนพลังงานเพื่อพยายามจะเจรจาเรื่องสัญญาโรงไฟฟ้าเอกชนก็ดีหรือสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแบบ adder ก็ดีท้ายสุดแล้วท่านก็จะลดค่าไฟไม่ได้ยกเว้นท่านเอาเงินภาษีประชาชนมาโปะ แต่นั้นการลดค่าครองชีพของประชาชนเป็นเรื่องที่ดีครับพวกผมสนับสนุนเราเข้าใจถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่ผมกังวลครับ คือรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ในตำแหน่ง4 เดือนเท่านั้น ถ้าเรานับในช่วงของงบประมาณปี 69 แต่หากนับเฉพาะโปรโมชั่นที่ท่านแถลงไปแล้วก็คือคนละครึ่ง plus ซึ่งท่านพูดเองว่าเป็นแค่เฟสแรก ตัวเลขมันบ่งชี้ครับ ว่ารัฐบาลนี้กำลังจะใช้งบประมาณทั้ง 100% เลยครับของงบกระตุ้นเศรษฐกิจของงบปี 69 หรือหากจะรวมเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินในงบกลางมาด้วยก็คิดเป็นถึง 33% แต่นั้นเราไม่รู้ครับว่าถ้าบวกกับโปรโมชั่นที่อาจจะมีมาเพิ่มเติมในช่วง 4 เดือนข้างหน้านี้ตกลงแล้วรัฐบาลชุดนี้จะนำเอาเงินภาษีของประชาชนในอนาคตมาหาเสียงล่วงหน้ามากแค่ไหนแล้วรัฐบาลชุดถัดไปจะเหลือพื้นที่ทางการคลังเท่าไหร่เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน อีกตัวอย่างนะครับของนโยบายที่สังคมก็ตั้งคำถาม ว่าเน้นหาเสียงหรือว่าเน้นหาทางออกมากกว่ากันก็คือข้อเสนอของท่านครับในการเร่งเดินหน้าทำประชามติเรื่อง MOU ไทยกัมพูชาให้เสร็จภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ผมย้ำแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้พวกเราคนไทยทุกคนเห็นตรงกันครับ ว่าประเทศไทยจะต้องไม่ถูกบีบให้ไปยอมรับแผนที่ ที่ทำให้เราเสียเปรียบในวงเจรจาอย่างไม่เป็นธรรม เราเห็นตรงกันครับว่า MOU ต้องไม่ใช่เป็นเพียงกระดาษไม่กี่แผ่นที่ทำอะไรไม่ได้เลยถึงแม้กัมพูชาจะละเมิดข้อตกลงเรากี่ร้อยครั้งก็ตาม แต่ถ้ารัฐบาลอยากให้พวกผมเชื่อ ว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่คิดมาอย่างรอบคอบไม่ใช่เป็นเพียงเทคนิคในการหาเสียงกับประชาชนบางกลุ่ม ท่านตอบผมชัดๆวันนี้เลยครับ ว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญเรื่อง MOU ที่สสพรรคท่านเสนอและรัฐมนตรี DE ท่านนั่งเป็นประธานอยู่จะศึกษาเรื่องที่ซับซ้อนแบบนี้เสร็จภายใน4 เดือนจริงใช่ไหมครับ ท่านมีแผนจะทำยังไงให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่มันรอบด้าน ภายใน4 เดือนข้างหน้านี้ และท่านตอบผมด้วยครับ ว่าในการทำประชามติเรื่องนี้ท่านจะถามกี่คำถามครับ MOU 4344 คำถามเดียวกันไหมครับหรือจะแยกคำถาม ตัวเลือกที่ประชาชนมีจะมีแค่ยกเลิกกับไม่ยกเลิกหรือท่านจะพยายามไปเจรจาข้อเสนอที่มันดีกว่ามานำเสนอประชาชนตั้งแต่คูหาประชามติ แล้วถ้าพี่น้องประชาชนเข้าคูหาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะยกเลิก ท่านมีแผนรองรับแล้วยังครับว่าจะมีกลไกอะไรมาแทนที่หรือไม่เพื่อทำให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบไม่เสียท่าในเวทีโลก เมื่อวานครับผมก็นั่งฟังอยู่ในห้องนี้ครับ ท่านรองนายกก็ให้ข้อสังเกตที่ดี ว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ อาจจะไม่สมควรที่จะมาคิดแทนพี่น้องประชาชนว่าควรจะยกเลิก MOU เหล่านี้หรือไม่ แต่ผมเรียนด้วยความเคารพครับถ้าท่านนายกตอบคำถามพื้นฐานของผมเมื่อสักครู่ไม่ได้ผมก็ต้องถามกลับไปครับ ว่าแล้วรัฐบาลเฉพาะกิจนี้สมควรหรือไม่ที่จะมาคิดแทนพี่น้องประชาชน ว่าการหาทางออกเรื่องนี้ควรจะเป็นการเร่งรัดการทำประชามติหรือไม่ ปัญหาที่2ครับ คือนโยบายที่ผมเรียกว่าเป็นนโยบายขายฝัน ชัดเจนที่สุดก็คือสิ่งที่ท่านพูดไว้เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายระดับพรบผมนั่งนับดูครับในคำแถลงนโยบายนี้ มีข้อเสนอมีคำสัญญาในการผลักดันการแก้ไขกฎหมายระดับพรบผ่านสภาชุดนี้อยู่อย่างน้อย8ฉบับครับ หลายฉบับเป็นประโยชน์นะครับบางฉบับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมเสนอไปด้วยแต่ผมเห็นไม่ออกจริงๆว่าท่านจะผลักดันกฎหมายเหล่านี้ให้ทัน4 เดือนได้ยังไงยกตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างครับตัวอย่างแรกเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วครับพรบการศึกษาเป็นความหวังของคนครับว่าจะมาช่วยปฏิรูปการศึกษาให้เท่าทันโลกแต่ประชาชนเขารอมาแล้ว2 ปีตั้งแต่การเลือกตั้งครับตอนนี้ยังไม่มีร่างของหน่วยงานฝ่ายบริหารคลอดออกมาเลย ถ้าท่านบอกว่าท่านจะเอาร่างของพรรคการเมืองภาคประชาชนที่เสนอมาแล้วผลักดันต่อท่านทราบไหมครับว่าตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด6ร่างครับเฉลี่ยร่างละ113มาตรา เต็มไปด้วยความเห็นต่างเรื่องสิทธิผู้เรียนเรื่องคุณสมบัติครูเรื่องโครงสร้างกระทรวงจะหาข้อสรุปได้ทัน4 เดือนยังไง ตัวอย่างที่2ครับพรบ Climate Change ครับ สำคัญเช่นกันครับอันนี้โชคดีหน่อยครับว่าหน่วยงานมีร่างของตัวเองพร้อมแล้วแต่ร่างนั้นมีอยู่200มาตรานะครับ แล้วพอไปดูรายละเอียดครับ ผมก็คิดว่าท่านเอาร่างนั้นดันต่อทันทีเลยไม่ได้เพราะเป้าหมายเรื่อง Net Zero หรือว่าแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ที่อยู่ในร่างดังกล่าวกับที่อยู่ในคำแถลงนโยบายของท่านวางเป้าหมายไว้ต่างกัน15 ปีครับ และอีกตัวอย่างนึงครับพรบการพนันครับ ผมตั้งคำถามจริงๆครับว่ารัฐบาลนั้นเตรียมร่างใหม่ไว้แล้วหรือยัง เพราะในมุมหนึ่งครับท่านเขียนในคำแถลงนโยบายว่า รัฐบาลจะควบคุมและลดการอนุญาตการเล่นการพนันให้ได้มากที่สุดแต่มันสวนทางเหลือเกินครับกับร่างแก้ไขพรบการพนันของกระทรวงมหาดไทยสมัยที่ท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดังกล่าวในปี 66-68 ที่เป็นการเพิ่มอำนาจและดุลพินิจให้เจ้าหน้าที่ในการไปปลดล็อกการพนันออนไลน์ ดังนั้นครับ ผมเสนอว่าแทนที่ท่านจะใช้เวลาในสภา4 เดือนข้างหน้านี้ไปกับการผลักดันกฎหมายที่แม้จะเป็นประโยชน์แต่ท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าทำแล้วก็เสร็จไม่ทันหรือถ้าทันก็จะได้ทางออกแบบครึ่งๆกลางๆผมเสนอครับ ท่านคืนเวลานั้นมาให้พวกเราฝ่ายนิติบัญญัติดีกว่าครับ ให้พวกเรามาคุยกันเองว่าจะหยิบกฎหมายไหนบ้างที่เสนอเข้ามาแล้วผลักดันต่อให้เสร็จภายใน4 เดือนอาจจะเป็นฉบับที่มาตราไม่เยอะที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันและมั่นใจว่าทำแน่นอนทำได้ทันแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ครับสภาเราจะไม่มีร่างกฎหมายของครม.เสียงข้างน้อยครับมีแต่ร่างกฎหมายของสสและของภาคประชาชน และถ้าเป็นแบบนี้ครับตรงไปตรงมาครับพรรคไหนเห็นว่ากฎหมายไหนเป็นประโยชน์ก็เข้ามาโหวตสนับสนุนกฎหมายดังกล่าวไม่ต้องมีพรรคไหนมาลำบากใจว่าเป็นองค์ประชุมให้กับใคร ส่วนประเด็นที่3ครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยง นโยบายหรือการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายการขายสมบัติของชาติ ผมน้อมรับนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้และท่านนายกเองพูดอยู่หลายครั้งครับว่าท่านรักชาติท่านต้องการจะปกป้องชาติโดยเฉพาะในเรื่องของเขตแดนและก็อธิปไตย เป้าหมายนั้นถูกต้องครับผมเชื่อว่าเราทุกคนนั้นเห็นตรงกัน แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกของผมตลอด2วันที่ผ่านมามีความกังวลใจ ก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้พร้อมจะปกป้องสมบัติของชาติในมิติอื่นๆเท่ากับที่พร้อมจะปกป้องเรื่องของเขตแดนและอธิปไตยของเราหรือไม่ ยกตัวอย่างชัดๆ2ตัวอย่างครับ สมบัติของชาติประเภทที่1ครับคือทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเราครับ ถ้ารัฐบาลและท่านนายกรักชาติจริงครับ ท่านต้องไม่ปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลกลุ่มใด ฮุบเอาที่ดินของรัฐไปเป็นของตัวเองครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนครับในกรณีเขากระโดงผมไม่พูดซ้ำรายละเอียด ในมุมหนึ่งพวกเราก็จะจับตาดูครับ ว่ากรมที่ดินภายใต้การกำกับดูแลของท่านนายกในฐานะที่มาควบรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยจะทำอะไรไม่ชอบมาพากลหรือไม่ แต่ถ้าท่านรักชาติจริงครับ ท่านต้องสนับสนุนให้การรถไฟนั้น เดินหน้าต่อครับในการฟ้องศาลยุติธรรมเพื่อเพิกถอนแปลงต่างๆเมื่อสักครู่ท่านรองนายกพูดครับ ว่ามีอยู่900กว่าแปลงจะทยอยทำผมเสนอแบบนี้ครับเสนอจัดลำดับความสำคัญให้กับท่านท่านเริ่มที่2แปลงนี้ครับ3466กับ8564ครับ เป็น2แปลงที่ปปช.ชี้ชัดแล้วว่าเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมายและเป็น2แปลงของตระกูลใหญ่ในบุรีรัมย์ไม่กระทบชาวบ้านทั่วไปแน่นอน เมื่อวานเย็นครับเหมือนจะรู้ว่าผมจะพูดว่าอะไรด้วย ก็มี เพจ Facebook ของการรถไฟครับบอกว่า ผู้ว่าได้อนุมัติเดินหน้าฟ้องแล้วแต่ผมก็ยังต้องจับตาต่อครับ ว่าอนุมัติแล้วจะฟ้องเมื่อไหร่ แล้วในเมื่อหลักฐานชัดขนาดนี้พวกผมก็ต้องรอดูครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงถ้าผลลัพธ์ออกมาด้วยหลักฐานชัดขนาดนี้เกิดไม่สามารถให้ที่ดินกลับมาเป็นของรัฐได้เดี๋ยวคนจะสงสัยครับว่ามันคือมวยล้มต้มคนดูครับ ส่วนสมบัติของชาติอย่างที่สองครับ สำคัญเช่นกันครับ ก็คือสถาบันทางการเมืองของประเทศเราที่ใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชน หากคนที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ครับ เข้าสู่อำนาจได้ด้วยการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ไม่ต่างอะไรครับกับการที่เราไปขโมยอำนาจมาจากประชาชนและประเทศชาติครับ ดังนั้นครับถ้ารัฐบาลนั้นรักชาติจริงครับและต้องการรักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านต้องไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อยให้ใครก็ตาม ที่ถูกพิสูจน์ว่าเกี่ยวข้องกับการโกงสวมีที่ยืนในรัฐสภาแห่งนี้ครับ และในฐานะนายกรัฐมนตรีครับ ท่านต้องพูดให้ชัดครับ และทำเต็มที่ เพื่อไม่ให้กระบวนการสอบสวนใดๆมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านควรจะลุกขึ้นมาพูดครับ ทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาครับ ว่าหยุดได้แล้วกับการใช้อำนาจแต่งตั้งกรรมการองค์กรอิสระกรรมการกกต.ต่อไปเรื่อยๆทั้งที่คดีของพวกท่านก็อยู่กับที่กกต.ท่านควรจะพูดครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับที่ท่านเองก็บอกว่าคัดมากับมือ ว่าในฐานะที่ท่านรัฐมนตรีนั้นเคยเป็นข้าราชการตำรวจที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของสวท่านหนึ่ง ที่ก็ถูกข้อกล่าวหาด้วย พูดได้ชัดครับว่าท่านรัฐมนตรีจะไม่ไปแทรกแซงและฟอกขาวให้กับอดีตหัวหน้าตนเอง แต่นั้นครับ4 เดือนข้างหน้านี้ครับคือภารกิจสำคัญที่พวกเราฝ่ายค้านจะต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อไม่ปล่อยให้รัฐบาลที่อายุสั้นนี้ไปสร้างความเสียหายที่อยู่กับเรายาว แต่เท่านั้นไม่พอครับ อีกภารกิจหนึ่งที่พวกผมต้องทำครับ คือการติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไข MOA ในการปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมคงไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ ว่าทำไมพวกผมถึงให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมผมมองว่าสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนไม่ได้สำคัญสำหรับนักการเมือง แต่เพื่อไม่ให้ท่านนายกแพ้เสียงในหัวตัวเองครับ ผมก็ต้องย้ำอีกรอบนะครับ ว่าถ้าท่านคิดว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่แก้ปากท้องก่อนว่าเราไม่เคยบอกว่ารัฐบาลยุคสมัยไหนนั้นจะต้องทำเฉพาะแค่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเราเข้าใจว่าท่านต้องแก้ปัญหาอื่นๆไปด้วยแต่เราก็ต้องย้ำครับตามที่ปรากฏในสไลด์ที่จะโชว์ขึ้นจอ ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 60 บังคับใช้จนนำมาสู่การเลือกตั้งครั้งแรกในปี 62 คนไทยครับต้องเผชิญกับสภาวะประชาธิปไตยถดถอยนโยบายล้าหลังทุจริตเรื้อรัง ในมุมนึงครับประชาธิปไตยเราถดถอยครับสถาบันทางการเมือง มีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงในรัฐธรรมนูญ 60 ประชาชนเลือกสสเข้าไปจากพรรคหนึ่งสักพักหนึ่งก็ย้ายไปทำงานกับอีกพรรคหนึ่งโดยไม่ขออนุญาตประชาชน ประชาชนเลือกสสเข้ามาในสภาเลือกรัฐบาลไปในทำเนียบแต่ตอนนี้คนที่ชี้ขาดว่าแก้กฎหมายอะไรได้ทำนโยบายอะไรได้ตั้งใครเป็นอยู่ในครม.ได้กลับคือตุลาการ9คนในศาลรัฐธรรมนูญครับ นโยบายเราก็ ไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมายาวนานเกือบ20 ปีครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญไปออกแบบให้รัฐบาลนั้นไม่มีสมาธิและแรงจูงใจในการคิดนโยบายใหม่ๆสมาธิต้องใช้ไปกับการต่อสู้กับนิติสงครามแรงจูงใจก็แทบจะไม่มีเพราะรัฐบาลอยู่รอดไม่อยู่รอดแทบจะไม่เกี่ยวข้องเลยกับความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน และรัฐธรรมนูญ 60 ครับที่ถูกโฆษณาว่าปราบโกงนั้นเนี่ยกลับทำให้คะแนนการทุจริตของเราแย่สุดในรอบ10 ปีกลไกตรวจสอบถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมืองสตง.ทำงานขยันผิดจุดไปไล่ล่าคุณครูที่ลืมใบเสร็จตอนซื้อเครื่องเขียนแต่กลับปล่อยปละละเลยให้ตึกถล่มลงมาได้กลางใจเมืองหลวงของเรา ดังนั้นครับท่านประธาน ผมหวังว่าท่านเห็นภาพชัดว่าทำไมเราต้องเดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องทิ้งท้ายแบบนี้ครับว่าแล้วเป้าหมาย ของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราควรจะคาดหวังจากรัฐบาลชุดนี้นั้นควรจะเป็นเช่นไร แน่นอนครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีฉบับใหม่เสร็จภายใน4 เดือนไม่เคยเรียกร้อง แต่เราก็ยอมรับไม่ได้ครับกับข้อความ3บรรทัดในคำแถลงนโยบายที่กว้างและเบาหวิวครับ ช่างไม่ได้สัดส่วนเลยนะครับกับข้อเท็จจริงทางการเมืองว่าความอยู่รอดของรัฐบาลชุดนี้แปรผันโดยตรงกับความสำเร็จในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการจัดทำฉบับใหม่ แต่นั้นครับ ถ้าท่านนายกอยากจะเดินหน้าต่อตามเงื่อนไข MOA ผมอยากให้ท่านลุกขึ้นมายืนยัน2เรื่องด้วยกันครับในที่ประชุมแห่งนี้ อย่างแรกครับ ท่านควรจะต้องลุกขึ้นมายืนยันครับ ว่าเป้าหมาย4 เดือนข้างหน้านี้ของรัฐบาลคือการเดินหน้าสู่การจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญรอบแรก พร้อมกับการเลือกตั้ง เป็นรอบแรกที่รวมครั้งที่1และครั้งที่2ของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาทำพร้อมกันและแบ่งออกเป็น2คำถามคำถามที่1คือเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำฉบับใหม่คำถามที่2เห็นด้วยหรือไม่กับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ที่รัฐสภาเห็นชอบมา และเมื่อวานท่านพูดเองนะครับ ว่าไม่มีคำว่าคนละพรรคมีแต่พรรครัฐบาล ดังนั้นครับก็ขออนุญาตว่า ท่านควรจะลุกขึ้นมาและชี้ให้ชัดครับ ว่าพรรครัฐบาลและสมาชิกรัฐสภาในซีกรัฐบาลทุกคน จะทำเต็มที่ตามรถแมพนี้ครับ ทำเต็มที่เพื่อให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของทั้ง3พรรคที่เสนอเข้ามาผ่านความเห็นชอบในวาระที่1วันที่ 14-15 ตุลาคมทำเต็มที่ให้กรรมาธิการนั้นทำงานเต็ม2เดือนหาข้อสรุปในความเห็นที่แตกต่างส่งร่างกลับมาและพิจารณาให้เสร็จในวาระที่2และวาระที่3ภายในสิ้นเดือนธันวาคม และอย่างที่3ครับท่านต้องยืนยันว่าท่านจะ ใช้เวลาหลังปีใหม่ ทำงานร่วมกับกกต.เพื่อเตรียมความพร้อมและก็กำหนดวันทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งก่อนจะยุบสภาในสิ้นเดือน มกราคม อีกไม่นานครับท่านประธานประเด็นที่2ครับที่อยากให้ยืนยัน แค่เสร็จตามกรอบเวลานี้อย่างเดียวไม่พอครับแต่ถ้าท่านอยากจะให้ภารกิจเรื่องรัฐธรรมนูญสำเร็จตามเงื่อนไข MOA ท่านควรจะลุกขึ้นมายืนยันด้วย ว่ารัฐบาลจะสนับสนุน โมเดลสสรและกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ ที่มีประชาชนอยู่ในสมการครับ ผมคงไม่ไปเรียกร้องให้ท่านต้องมารับผิดชอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับแต่ผมหวังว่าท่านจะเห็น ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นยิ่งสะท้อนให้เห็นชัดถึงปัญหาของการมีรัฐธรรมนูญและสถาบันทางการเมืองที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ ถ้าคำวินิจฉัยเต็มบอกว่าสสรเลือกตั้งไปต่อได้ท่านก็ต้องสนับสนุนเต็มที่ตามที่ท่านลงนามใน MOA แต่ถึงแม้คำวินิจฉัยเต็มของศาลรัฐธรรมนูญทำให้สสรเลือกตั้งไปต่อได้ยากผมก็ขอเรียกร้องว่าท่านต้องไม่ฉวยโอกาสโดยการเอาคำวินิจฉัยนั้นมากดดันให้รัฐสภาต้องเห็นชอบกับโมเดลสสรที่ตัดการมีส่วนร่วมของประชาชนออกจากสมการและไปเพิ่มช่องทางให้เกิดการฮั้วและกินรวบของฝ่ายหนึ่งได้ ผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับท่านประธาน
เวลา ครับเวลามัน
ครับ
หมดจริงๆครับเดี๋ยวผมจะให้คุณสุทินสัก15
ไม่เกิน 2นาทีครับท่านประธาน
นาที รัฐบาลจะได้สรุปตอนสุดท้ายนิดหนึ่ง
ได้ครับท่านประธานเหลืออีกแค่ประเด็นเดียวเลยครับ
สัก2 นาทีนะ
ได้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับครับครับ
ดังนั้นครับท่านประธานการที่ท่านนายกจะกรุณาลุกขึ้นมายืนยัน ทั้งเรื่องของโรดแมป ทั้งเรื่องของหลักการสสรนั้น จะไม่เป็น เพียงแค่การยืนยันว่าท่านจะรักษาสัญญาตามเงื่อนไข MOA ที่ท่านทำกับพรรคประชาชน แต่จะเป็นโอกาสอันดีครับที่ท่านจะได้สื่อสารกับสมาชิกวุฒิสภาโดยตรงที่ถือกุญแจในการปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเข้าใจดีว่าภารกิจในการโน้มน้าวเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาเป็นภารกิจของพวกเราทุกคนครับผมก็พร้อมทำเต็มที่ แต่ผมเชื่อว่าบุคคลที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ดีที่สุด หนีไม่พ้นบุคคลที่ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกูลครับ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าท่านเป็นนายกที่ต้องทำเต็มที่ในการทำให้นโยบายหลักของรัฐบาลประสบความสำเร็จ แต่เพราะที่ผ่านมาท่านกับสมาชิกวุฒิสภาใจตรงกันหลายเรื่อง ลงเรือลำเดียวกันในหลายเหตุการณ์ จากนั้นครับ ท่านนายกจะปฏิเสธความสัมพันธ์และความสามารถพิเศษตรงนี้ท่านปฏิเสธได้เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ประชาชนเขารู้ดีครับ ว่าความร่วมมือของสมาชิกวุฒิสภาในช่วง4 เดือนข้างหน้านี้เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือตัวชี้วัดความจริงจังและความจริงใจของท่านในวาระเรื่องรัฐธรรมนูญนี้ ดังนั้นครับโดยสรุป ความหวังของประชาชนจำนวนมาก ต่อการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่ออนาคตประเทศไทยอยู่ในมือท่านนายก ผมยอมรับครับว่าวันนี้หลายคนยังไม่เชื่อว่าท่านจะแปลงสภาพความหวังนั้นให้เป็นจริงได้ แต่ท่านเริ่มต้นได้วันการลุกขึ้นมาชี้แจงและโน้มน้าวเขาให้ได้ครับว่าท่านไม่ได้มองเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเพียงแค่ภาระที่ต้องทำให้เสร็จไปตามเงื่อนไข MOA แต่เป็นวาระที่สำคัญในการซ่อมประเทศและสร้างอนาคตที่ดีให้กับคนไทยครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ